วันนี้ช่างภาพสุพรรณจะไปถ่ายรูปงานบวชกันที่ดอนเจดีย์นะครับ แต่ก่อนไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปส่งลูกๆก่อนนะครับ ที่โรงเรียนเรียนพิเศษกันนะครับ ไป บ๊ายบาย
การบวช
อ่าตอนนี้เราส่งลูกเสร็จแล้วก็มาถึงอ่างานบวชกันแล้วนะครับ
นะก็คือการบวชเพื่อ ทดแทนคุณบิดามารดาแล้วก็ให้พ่อแม่นั้น
ที่บ้านหนองคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปด้านล่างกันนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านบนเดี๋ยวถ่ายพระไตรก่อนนะครับผม
ได้เป็นญาติกับพระศาสนานะครับได้เป็นญาติกับพระศาสนา นะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ
ครับ ได้ได้
นะเพราะว่า นะพวกเรานี่ศิษย์เก่าน้องขุมคอนแวนรู้จักหน้าค่าตากันดีนะก็จะร่วมด้วยช่วยกันตลอดนะเวลานะครับ
ได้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  แป๊บนึงแป๊บนึง นี่มองกล้องเร็ว โอเคนี่เลย
นะร่วมด้วยช่วยกัน นะที่เรานั้นจะได้เกิดจากภายในคือภายในเรามีความคิดดีนะมีความบริสุทธิ์กัน
หนึ่งสองสาม
นะเราจึงปลาบปลื้มยินดีกันครับนะปลาบปลื้มกันดี
ให้ไปครัวใหญ่ เอาเลยไปครัวใหญ่เร็ว
ฉะนั้นวันนี้ในการนำขบวนเจ้านาคแห่เจ้านาคกันไปเนี่ยเขาบอกว่าเราบอกได้เลยวันนี้ไม่มีการกินเลี้ยงไม่ต้องมากดดันโฆษกนะบอกรีบก่อนรีบก่อน
สาม สาม
นะ ฉะนั้นต้องเข้าใจกันด้วยนะครับนะยังไงยังไงเราก็ต้องทำใจกันนะนะเวลาเราไปรับเจ้านาคแต่ละงานละงานเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีการกินเลี้ยงอยากลำก็ลำกันเข้าไป
อ่าโอเค อันนี้ถ่ายรูปหน่อยครับอันหนึ่งสองสาม
นะเพราะว่าเทศเนี่ยครับ นะถ้าไม่มีการกินเลี้ยงเทศหกองก็เทศทัน นะถ้าไม่มีการกินเลี้ยงนะบอกไว้ตรงนี้นะครับนะดังนั้นเดี๋ยวพอถึงเวลาอาบน้ำเจ้านาคก็ขอก่อนขอก่อนนะ
มองกล้องเลยครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
นะ ยังไงขอให้เป็นตามสเต็ปกันไปทั้งมวลนะครับนะ
อ่ะเดี๋ยวหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
เพราะนะให้เข้าใจกัน
โอเคครับ อันหนึ่งสองสาม
นะ ฉะนั้นคืองานบวชนาคเนี่ย
อ๋อ อีกลูก อันหนึ่งสองสาม
เป็นการสนุกอยู่ที่การรำนะครับการรื่นเริงบันเทิงใจ
เรียบร้อยครับ
นะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยครับ
นะ เปลี่ยนท่าใหม่กันด้วยนะครับวันนี้นะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปจ้า
ฉะนั้นเดี๋ยวอย่าไปลำกันท่าเก่าๆไม่ลำเดี๋ยวหมดแล้วนะฤดูกาลนี้หมดแล้วนะเดี๋ยวย่างบ้านนี้โคตกจะหมดเหมือนกัน
เรียบร้อยจ้า
นะบ้านสุดท้ายนะตรงนี้
รูปนะครับหนึ่งสองสาม
นะ ฉะนั้นเวลาลำก็ไม่ทิ้งทวนก็บอกว่า
อ่าก่อนที่แต่วงจะมานะครับตอนนี้เราก็มีพิธีโกนผมกันก่อนนะครับ
มาคณะแม่ครัวติดแก๊สไว้ก่อนเลย
ประมาณเก้าโมงนะครับ
นะ
วันนี้คนมารอต่อคิวกันเยอะมาก ไปเดี๋ยวชมคลิปกันต่อ
มีมีฝาก็มาถึง
อ่าก่อนอื่นก่อนทำงานเดี๋ยวเรา
นะพร้อมที่
กินกันก่อนนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวก่อน อืม